โอเค นี่คือคลิป Dead by Daylight คลิปแรกของช่องนี้นะครับ จะเป็นยังไง เชิญรับชมได้เลยครับ อื้อหือดูคาสเตาเหม็น
เหมือนกัน
ลุ้นมาตัวอะไร
อยู่ใกล้ใครมั้งเนี่ย
เอ้ยกูเจอเพื่อนคนนึงละ เครื่องอยู่ไหนวะ สวย เจอเครื่องละ
เออ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ เพื่อนหนีไปแล้ว อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่
ใครหนี
เชี่ย มาแล้ว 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 มันมาแล้ว อุ้ย โอ้โห ไอ้หน้ากากขาวอะ
เอาที่ถ่ายเฮียมึงเนี่ย
โคตรเกลียดเลยเพื่อน กูโคตรเกลียดมาเลย อุ้ย เชี่ยละ เฟด เข้าเฟดละ เจอเครื่องปั่นไฟใกล้บ้านวะ ตะ มึงอยู่ไหนเนี่ยตะ
ปานรู้
ปั่นตรงไหน
ตายเป็นไม้
โอ้โห ไอสัตว์ต้นไม้ทั้งแมป
<laughs>
เพื่อนโดนไปหนึ่งทีวะ สวย มึงหันขวามา เอ้ย กูอยู่ กูอยู่ข้างขวาเครื่องมึงอะหันหน้าเข้ากำแพงอะ
ไหนวะ
เห็นยังเพื่อน
ไม่เห็นมึง
เห็นยัง
ไม่เห็นมึง
เฮ้ยสัตว์ เหี้ย
ไม่เห็น
ตามมา ตามมาเร็ว มาช่วยกูปั่น
ตรงไหนอะ
เอ้า เครื่องเมื่อกี้อะ เครื่องระเบิดอะ มึง
เครื่องระเบิดไหนกูปั่นเสร็จแล้ว
เออ ปั่นเสร็จแล้วอะ อยู่ใกล้ๆบ้านนั้นอะ บ้านข้างๆมึงเลย
บ้านก็โอ้
เหี้ย โอ้ย ใครวิ่งมาหลังกูเนี่ย โดนตีด้วย
เอาอีเหี้ยโดนไหมเนี่ย
เหี้ย หัวใจกูเต้น แล้วกูก็จะทำเร็วขึ้นด้วย เพื่อนนอน
นั่นไง ไปละไปละไปเจอกัน
กูอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ไอ้ตามมาหากู กูเห็นมึงแล้ว
กูไม่เห็นมึง
มันแขวนหลังกูเลย กูต้องการให้มึงมาเดี๋ยวนี้
เออมันยังอยู่แถวนั้นอยู่เลย อ้าว
กูเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ตาเราต้องช่วยเพื่อนด้วย
มันมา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 
เออเออเออเห็นแล้ว
มันเฝ้าอ่ะ
เออ เฝ้า กูเห็นแล้ว สอนตัวเทพมานึงก็สอน
มันเห็นกูเหรอวะ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วกูไปช่วยเพื่อนกูไปช่วยเพื่อน
เฮ้ยตก
กูอ้อมทำไมเนี่ย
เจอหรอ
เปล่าเมื่อกี้กูวิ่งอ้อมทำไมไม่รู้ ไปสองเครื่องวะ
มึงเยอะกับกูเยอะ
ตาทำไมเราไม่ได้วิ่งด้วยกันเลยวะ
ไม่รู้มันอยู่ไหนอะ
กูตรงที่เพื่อนโดนแขวนนะเมื่อกี้แล้วกูลงมาแล้วกูกำลังฮิวตรงนี้เลยฮิวเสร็จละ
กำลังไปหากำลังไปหา
เออกูวิ่งออกมาละวิ่งมาปั่นไฟใกล้ๆกันเลยเครื่องใกล้ๆกันเลย
ไหนอะ โอเคแล้ว
เนี่ยเนี่ยเออ
เฮ้ยแมวมาแมว
เออช่างแม่ง เฮ้ยเฮีย
มันมาไอ้คน
ใช่แล้วกูเห็นแล้วมันเข้าเฟสสองแล้วเพื่อน มันโง่มันโง่ มั้งโอ้โห กูขอโทษเพื่อนกูไม่รู้มึงอยู่นี่ เชี่ยตะ ตามใครอะ ตามเพื่อนวะ
ตามมา
ตามเพื่อนตามเพื่อน
มากลับมากลับมาเอา
เรียบร้อย รอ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 มันหมดรอมันหมดรอมันหมดรอมันหมด ไปแล้วไปแล้วตากูมีเครื่องตรงนี้อะบ้านตามมาเครื่องนี้ไหม
กูซ่อมอยู่ข้างนี้
โอ้โห กูอยู่ใกล้ๆมันเลยเว้ย มันไปแล้วเว้ยกูช่วยเพื่อนได้ ไอ้โง่ทีหลังอย่าไปโง่อีกนะเพื่อน เครื่องอยู่ข้างหลังเลยวะตะอุ้ย
โอ้โดน
ไอคนเดิม ตะมึงปั่นเครื่องอยู่ป่ะ
ยัง
มึงต้องปั่นแล้วเว้ยแม่งไอ้ด้านเฟสสองแล้วนะ
มันอยู่ใกล้ๆกูเลยเนี่ย
มึงมึงช่วยได้ไหม
มันเฝ้าอยู่อ่ะ
เฝ้าเลยใช่ไหมมึงดูแล้วนะเฝ้าใช่ไหมถ้ามันวิ่งบอกแล้วนะ
มันมันอยู่แถวนี้อยู่
มันมาแล้วไอ้สัตว์
มัน มันอยู่แถวเพื่อนอยู่เลย
ใช่เหรอทำไมหัวใจกูเต้นวะ
ระวังไว้นะมันอยู่ใกล้ๆมึงไง
อ๋อ
มันมันกำลังมาหากู
กูว่าดีนะหัวใจเต้นอ่ะกูซ่อมไวขึ้น
ไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
กูไปช่วยเพื่อนได้ไหมอะ
กูไปช่วยแล้วช่วยแล้วกูช่วยเองกูช่วยเอง
มึงช่วยนะมึงช่วยนะ กูจะซ่อมเครื่องต่อไง สวยสวยฮิวเลย
ดูเลยเหรอ
เออกูฮิวตรงนั้นตลอดแหละ
อ่า
เหมือนจะไล่เพื่อนวะ เพื่อนกำลังวิ่งตีนแตกเลยตอนเนี้ย แล้วแม่งวิ่งมาหากูไงประเด็นอะ
มันมาอยู่กับกูเนี่ย
เออโอเคโอเค เพื่อนวิ่งมาถูกทางแล้วมาช่วยกูเร็วมาช่วยกู เฮ้ยยังมันเห็นกูวะของจริงวะ จีสัส โอ้ ซ่อมมาตั้งนานไม่เคยระเบิด
โง่อยู่นะ
เชี่ยตามันมาหากูแล้วปะใช่ไหม
มันอยู่กูไม่ได้อยู่มึง
โอ้โห
มันมืดมันมืดมันมืดมืด
ก็กู ก็กูอยู่กูใกล้มึงเนี่ยก็หัวใจขึ้นอ่ะไอ้ตานี่ไงสัตว์ ตา
โอ้ยไอ้เหี้ยทีเดียวตายเลยเหี้ย
ก็มันเข้าเฟสสองไงเพื่อน สู้ๆเพื่อนกูซ่อมไฟเสร็จแล้วกูซ่อมไฟเสร็จแล้ว โอเคกูรอช่วยมึง กูรอช่วยมึงตั๊กกูรอช่วยมึง
มันไปหาใครไม่รู้สองคนนะ
กูนี่แหละ หายไปแล้วเฮ้ยอยู่วะ เชี่ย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 เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคตะกูไปช่วยละ Give me a hand ว้าว
มันอยู่ไหนอะไม่เห็นปะ
มันไปข้างหลังมึงอะ
ไปนำไปเลยนำกูหน่อยกูจะไปตามมึงนี่แหละ
มาฮิวงี้ก่อนฮิวงี้ก่อน
อืม
กดฮิวไม่ได้อะเออ เฮ้ย
ยังไม่มาเลย
มีเครื่องปั่นไฟแถวเนี้ยตามมาตามมา ไหนวะ ประตูอยู่นี่
เนี่ยกูกดไปเลย
เห็นแวบๆอยู่อะ
ไม่ปวดกูไม่เห็น
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ้าวทำไมกูมองไอ้เหี้ยนั่นทะลุวะแต่มองมึงไม่ทะลุอะไรวะเนี่ย
อะระวัง ตามเพื่อนอยู่ตามเพื่อนอยู่ เราต้องปั่นไฟก่อนไว้ตอนเนี้ยไม่ได้ละ
เอ้าหมุนไปไม่
ตะวิ่งมาตะวิ่งมา เครื่องอยู่นี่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  แอนตายแล้วตะปล่อยมัน
มึงอยู่ไหน
ตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อย เนี่ยขวาขวา เออ ใครเอาเครื่องระเบิดนี่ถือว่าซวยมากเลยเว้ย
กูอะ
ตีแบบคูณสามไปตอนเนี้ย ซ่อมแบบคูณสามเลยเว้ย
มันมามันมามันมามันเดินมาอยู่
เออปล่อยมันเราเสร็จก่อน กูมีซ่อมไวแล้ว มันมาแล้วเด้อเอาให้เสร็จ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  วิ่ง สวยกูไปประตูละ
เนี่ยวะ
มาตามกูมาตามกูมาตามกู
ให้กูไปเปิดตัว
จะรอดเปล่าวะไอ้เฮีย ไม่รอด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 อุ้ยเฮีย
อยู่กับมึงใช่ไหม
เออ หลุดละ มั้ง
อ๋อ
ไม่หลุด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 
งั้นกูเปิดประตูเลยนะ
เออเปิดเลยเปิดเลย แต่กูวิ่งมาหาใครไม่รู้ด้วยคนนึงเนี่ย
มารีบมาเร็วๆ ประตูอยู่นี่
ไหน
ออกมาได้
อุ้ยเฮีย
เฮ้ยมาหากู
เออเออ เชี่ยมันมี perk แน่เลยกูมองเห็นแต่มันคนเดียวอะ เดี๋ยวนะโนวันหรอ
เอ้า ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอกมันอัพไอ้นั่นแหละ skill มันอะ ไล่เพื่อนอยู่เว้ยกูต้องเปิดประตูละ
กูก็ไปเปิดแล้วเนี่ย เฮ้ยประมาณมา
อาจจะรอดไปด้วยกันเว้ย อยู่เว้ยไอเวนนั่นอะหายตายหายละเฮ้ยเอ้ากูเปิดประตู
นั่นไง
เชี่ยหายละ ตาเอาไงจะประตูจะเปิดแล้วนะ
มันก็อยู่ตรงประตูเนี่ยไอ้ไอ้โดนอุ้มเนี่ย
เป็นโนวันเว้ยมึงต้องหาวะหาไอ้นั่นน่ะโทเทมอะโทเทมไฟอะ
หาไม่เจอ
เออมันต้องหาเว้ยไม่งั้นช่วยเพื่อนไม่ได้ตา ไม่งั้นช่วยเพื่อนไม่ได้เลย เอาไงตา เราต้องช่วยเพื่อนนะเว้ย
มันเฝ้าเพื่อนอยู่ มันเฝ้ามันเฝ้า
เฝ้าเหรอชิบหายละเป็นโนวันอะ ต้องหาโทเทมตอนเนี้ยหาโทเทมก่อน มึงเปิดประตูอีกประตูนึงเก้าเก้ายังประตูมึงอะ
ประตูกูอยู่ใกล้ๆมันเลยเนี่ย แล้วมันจนมันเฝ้าเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ
ตรงประตูกูอีกกดแค่วิเดียวก็เปิดแล้วเว้ย กูหาโทเทมอยู่เชี่ย
งั้นเดี๋ยวกูไปหาทางนั้น
เออเออ ให้กูหนีกูก็คงหนีไม่พ้นหรอก มันเฝ้าไหมตะมึงดูมันได้ไหม
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
โทเทมไฟอยู่ไหนวะ เชี่ยเอ้ยเพื่อน
เปิดไม่ไงเหี้ยสัตว์มันใต้เปิดเลยสัตว์
เออเปิดเลยเปิดเลยกูออกประตูมึงนะ
ออกเลยออกเลยเปิดไม่ได้แล้วมั้ง
ไป เออไม่ทันละเฮียเอ้ยขอโทษเพื่อน เหี้ยตาบ้ากูแล้ว
นี่ไง ออกไม่เลยสัตว์
Running runner runner run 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 อุ้ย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 เล่นมากเกือบไปแล้วกู
ทันใช่ไหม
ทันในสัสทันดิ
ใช่ปะ คือมันคือมันมีโนวันใช่ไหม
โนวันเลยแหละ
ช่วยก็ช่วยไม่ได้ใช่ไหม
ช่วยไม่ได้